ความรู้สึกที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ของน้องๆครับต้อง
เอาจริงๆก็พวกเราก็ตื่นเต้นกันมากครับแล้วก็ เป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับผมพวกเราก็ ทำเต็มที่เนาะ
อืม
เราก็ตั้งใจซ้อมกันมากครับผม
ใช่ครับ ส่วนผมวันนี้เป็นความตื่นเต้นแล้วก็ กังวลมากครับก่อนขึ้นเวทีเลยเพราะว่าถือว่าเป็นอีเวนต์โชว์แรกของพวกเราเลยครับที่แบบได้ลองโชว์กันแบบเต็มรูปแบบอะไรเงี้ยครับ
จริงๆของผมก็ก็เหมือนทุกคนเลยครับก็มีความตื่นเต้นมีความกังวลอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องขอบคุณเอสมากที่เหมือนให้โอกาสเวทีเราแบบได้แสดงโชว์ได้แสดงความสามารถตรงนี้ครับจริงๆก็ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็ตื่นเต้นทั้ง สี่ คนเลย เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นโชว์แรกที่แบบอยู่
อืม
officially แบบข้างนอก แล้วแบบต้อง
อืม
ใช่
in-ear ร้องเพลงอะไรเงี้ย ก็ตื่นเต้นกันหมด แล้วก็ แต่ว่าสนุกมากครับ
สนุกมาก
ทุกคนรู้สึกสนุกมาก
สนุกมากครับ
ใช่ครับก็
แต่ตอนนี้ขึ้นโชว์คอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตเป็นไงบ้าง ความ awesome อะไรบ้าง
อ๋อ
คือด้วยรูปแบบงานมันก็ awesome มากอยู่แล้วครับผมก็พวกเราก็แบบ
ใช่ครับ
เออยอมไม่ได้ว่ะเราต้อง awesome ให้ให้ได้เหมือนงานแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ แล้วก็คือแบบว่าก็ต้อง enjoy ครับแล้วก็แบบว่า hype คนดูคือแบบว่าคือพยายามจะแบบว่าเดินไปทุกซอกทุกมุมของเวทีแบบเพื่อให้เข้าถึงในแบบทุกๆคนที่เขามาดูอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
อ่า ใช่
ใช่ครับผมก็ เหมือนพี่ๆเลยที่เหมือนว่าเต็มที่กับโชว์เลยครับผม
ก็ ก็ดีใจแล้วก็ตอนโชว์รู้สึกว่าสนุกมาก เพราะว่าพอเห็นรอยยิ้มทุกคนมันก็แบบเพิ่มกำลังใจแล้วก็เพิ่ม power ในการแบบโชว์ของเรา ก็รู้สึกสนุกมากครับรวม
งั้นก็ให้ฝากแคมเปญนี้หน่อย
ครับ
เอสโคล่าเงยหน้าไปด้วยกัน
แล้วก็ฝากด้วยนะครับแคมเปญ เอส โคล่า นะครับเงยหน้าไปด้วยกันนะครับผมข้างบนมีไอเดียเพียบเลยนะครับผมก็เงยหน้ากันแล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับผม
ใช่ครับเป็นกิมมิคใหม่นะครับที่เหมือน paint แบบคำไว้ด้านด้านล่างกระป๋องเลยครับแล้วก็พลิกออกมาก็จะเป็นคำเลยครับ พลิกด้านสลับด้านกันครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มี คิว อาร์ code แต่งเพลงด้วยนะผมว่าอันนี้ต้องลองแล้วล่ะเด็ก
ใช่
Gen Z เขาต้องทำกันนะ
ก็อย่าลืมอย่าอย่าลืมยก S กระดกแล้วก็มองขึ้นฟ้านะครับทุกคน
เอาเลยครับ
ขอได้ครับ
อ่ะเข้าเรื่องซีรีส์เนาะ
ครับผม
กำลังเข้มข้นมากเลยอีกสอง อี พี
ครับ
ค่ะ
ๆครับผม
อ่ะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาเออ
อ๋อ
ร้องไห้กันน้ำตาท่วมจอ
ห้า อี พี ใช่ไหมครับที่ผ่านมาก็เอ่อจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี อี พี ของแต่ละคนครับก็แต่ละคนก็จะได้เห็นเหมือนแบบว่ามุมมองของแต่ละคนไปอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จริงๆก็ดีใจนะที่ทุกคนแบบว่าเอ่อเหมือนกับแสดงความคิดเห็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แล้วก็แบบถูกถูกพูดถึงในโซเชียลเยอะแยะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะ อี พี ล่าสุดก็คือร้องไห้กันฉ่ำมากเป็นยังไงบ้างคะเออ
ครับ
ครับก็เป็นสไตล์ของพี่บอสคุโนเขานะครับผมยิ้มบ้างก็ต้องมีเศร้าบ้างเหมือนกันครับแต่พวกเราเพิ่งแอบดู
ครับ
อี พีหก
อีพีหก
อี พี หกกันมา
เออ
โอ้โห รอดูเลยครับมันแน่นอนแล้วก็เอาจริงวันที่ยี่สิบสองนะครับผมเรามีอ่า
ดูโสด
ดูสดพร้อมกัน ที่ลีโดด้วยสามโรงเลย
อย่าเพิ่งรีบลูกอย่าเพิ่งรีบ อ่าฮะ อ่ะก็เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยมันพลิกเยอะมากเลยเรื่องนี้เอออีกสอง อี พี จะพลิกแค่ไหน
จริง ๆ ดู อี พี หก ไปยังแบบ รู้สึกว่ามันพลิกมากจนมันจะส่งไปที่ อี พี เจ็ด ผมว่า อี พี เจ็ด เนี่ย
ระเบิด
เออมันระเบิด
เดือด
ระเบิด
แน่นอนนะเพราะว่า อี พี หกมันส่งไปแบบดีมากเลยอ่ะมันจะเป็นแบบพลิกไปพลิกมาแบบเดาผมว่าเดายังเดาไม่ได้ครับในเรื่อง
ใช่ครับ คือแบบว่าหมายถึงแบบว่าคนเล่นเองอะครับที่รู้แบบแทบทุกอย่างแล้วดูยังฮะ
อืม
ใช่
ใช่
คือเออเกิดอาการนี้ทุกคนเลย
เซอร์ไพรส์เราเซอร์ไพรส์ด้วย
เซอร์ไพรส์ด้วยครับ
เซอร์ไพรส์มากครับ
อ่าฮะตกลงใครกักใครกันบ้างเนี่ยคือตอนนี้คือเหมือนกักกันเป็นแบบ ไปไปหมดแล้ว
ก็ตามสไตล์พี่บอสกูโนครับ ก็เรื่องนี้ก็อย่างที่ดูมาให้พีก็เหมือนจะกักกันหมด แต่ว่า
อ่า
อี พี หก อะไรเงี้ยอาจจะมีอะไรคลี่คลายหรือเปล่า แล้วก็
หรือว่ากักกันต่อก็ไม่รู้
แต่ว่าเมื่อวานดู อี พี หก จบก็คือทั้งสี่คนอ้าปากค้าง แล้วก็อึ้งเลยตอนที่ end credit ขึ้นเพราะไม่คิดว่าจะจบอย่างนั้นอะไรเงี้ย
เฮ้ยต้อง spoil นิดนึงนะต้อง spoil นิดนึงนะไปดูมาก่อนนะ
บอกบอกไม่ได้จริงๆเดี๋ยวโดนดุครับเดี๋ยวโดนดุ
เฮ้ยมัน
ใช่
อยากให้แบบรอติดตามชมกัน
แต่ว่า ต้องดูรู้แค่ว่าต้องดูฮะ
แต่ว่าจริงๆแล้วในใน
ต้องดูจริง
ไอ จี ของลูกี้หรือว่าโซเชียลมีเดียของลูกี้เองเนี่ยก็ปล่อยภาพ spoil ของ อี พี หก ออกมาบ้างแล้วครับก็สามารถเข้าไปดูได้
ๆอ่า
อันนั้นไม่ใช่หลอกใช่ไหม
เอ่อ
หลอกบ้างจริงบ้างแล้วกัน แต่ต้องไปดูเอาเองครับ
ไปอย่ารีบสิพี่เขานิวเขาจะเผยแล้วนะ
อ๋อก็ตามที่พี่ไปพูดเลยครับ
เออ
ก็ตามคอนเซ็ปต์ครับแบบกักกักอะไรเงี้ย
ใช่ กักกันมา
จริง ๆ เรากักมาตั้งแต่ตอนปล่อย teaser ครั้งแรกแล้วครับ แบบเขียนในเรื่องไม่เหมือนกันตัดมาแบบไม่เหมือนกันเลยอะไร
ก็ยังกักไม่หยุด
ใช่
ใช่
ก็กักเหมือนเดิมครับ
ก็หลายๆคนแซวนะอย่างบัวเนี่ยก็คือแบบสวยตลอดเราสวยเลือกได้ยังไงคะเราจะสวยไปถึง
โอ้ย
อี พี เจ็ดสุดท้ายเลยปะ
เฮ้ยมันจะหยุดสวยไม่ได้ บัวคือบัว บัวเป็นคอนเซปต์ก็คือสวยแรงเลิศเชิดนะครับก็
เออ
ยัน อี พี หก ก็ยังสวยเลิศเชิดอยู่อาจจะมีอะไรเกิดขึ้นนิดนึง
อืม
แต่ว่า อี พี เจ็ด ก็ ต้องต้องดูแหละครับ มัน spoil อะไรเยอะไม่ได้จริงๆ
แต่ที่เขาปล่อยมาเราร้องไห้เนี่ยคนสวยก็ต้องร้องไห้เหรอ
เพราะ ทุกคนร้องไห้ครับ ทุกคนต้องมีร้องไห้ มนุษย์มีน้ำตา
ใช่
อืมยังเป็นปกติ
บัวก็มีน้ำตา
เออมีทุกข์มีสุขมีเศร้า
TikToker ก็มีน้ำตาครับผม
ปนกันไป
บ้าบิดบัวหรือเปล่าคะตกลงบ้าบิดบัว
หรือจะบัวบ้าบินก็ไม่แน่ใจอาจจะ บัวเชียนคือ
ก็
ก็ไม่รู้ครับ
อ่า
จริง ๆ ได้ได้ทุกเคมีอะ
ไม่มีอะไรแน่นอนครับ
อ่ะอย่างบ้าบิ่นเนาะคือทุกคนมองเห็นความแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กพอร้องไห้นี่คือทำลายแตกแตนแบบว่าสงสารกันหมดยังไงบ้าง
ครับ ก็ รู้สึกดีครับ <laughs> แบบแบบรู้สึกดีด้วย ด้วยที่ พอมันเป็น อี พี ของผมยาวเป็น อี พี บ้าบิ่นยาวเนี่ย ทุกซีทุกทุก อี พี ทุกคนทำมาได้ดีหมดเลยแบบ การไล่ dynamic หรือว่าการแสดงเนี่ยรู้สึกว่าทุกคนโฮ อี พี ของตัวเองอยู่กันหมดเลยนะจนพอมา อี พี ที่สี่ อี พี ของผมเนี่ย ผมก็เลยกลัวว่า เออมันจะมันจะถึงไหมมันจะทำได้ดีไหมอะไรเงี้ย จนพอเออมัน on แล้วได้รู้กระแสตอบรับเนี่ยก็รู้สึกว่าเออขอบคุณมากครับที่แบบ ออกมาดีอะไรเงี้ย
ตอนนี้มัมหมี่ก็คือไม่แบบห่วงแล้วนะจะตี นี่แล้วนะ
ใช่ครับ
นี่เปิดหลังได้ครับแดงไปหมดแล้วครับลายหมดแล้วครับ
หลังลายหมดแล้วครับ
อ่าก็เดี๋ยวรอรอยังมีร้องไห้อีกไหม
ก็จริง ๆ ผมก็เกือบร้องไห้ทุกตอนนะ <laughs> ร้องไห้เกือบทุกตอนเลยครับ
อ่า เดี๋ยวรอลุ้นว่าตัดใจได้หรือว่าจะยังไงดี
ใช่ครับ
อ่ะพี่นิวคะ
ครับผม
ยังไงคะเราข้างรักสุด
อะไรนะครับ ครับ
เออ
ก็ก็อย่างที่
มีอะไรพลิกไหมมีอะไรพลิกโผล่ไหม
ก็จริงๆก็มีพลิกทุกๆตอนนะครับผมก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างงี้ก็ต้องรอดู อี พี หกใช่ผมพยายามจะไม่พูดแล้วกลัวหลุดมากเลยอ่ะ
แต่ตัว แต่ตัว secret มาล่าสุดนี่คือทุกคนเซอร์ไพรส์นะตัว secret มานิวแบบว่าอะไรเขาไปส่งแบบเดียวอะไรยังไงดี
ใครเหรอครับ อ๋ออ๋อ
ตัว secret หรือเปล่า
ใครนะผมจำไม่ได้แล้ว
วนแก๊ปไปส่งวนแก๊ปไปส่ง
อ๋อวนแก๊ปไปส่ง ก็เอ่อจริงๆเหมือนในในรูปแหละมันคือก็แค่แบบว่า เหมือนเล่นจ้องตากันเฉยๆครับแบบว่าเด็กเล่นกันใครกระพริบตาก่อนแพ้อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไร
อ่ะสะกิดไว้หน่อยนะเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัว
spoil
กลัวหลุดมาก
หรือจริงๆพลิกอีกรอบนางเอกของเรื่องอาจจะเป็น
เออ
เอาละ
ก็
เป็นใคร
เป็นใคร
ก็เป็นอันนั้นแหละตามรูปตามรูป
ยังไม่ออกมาเลย
อ่า
อ่าตามรูป
ยังไม่ออกมา
ตามรูป
เดี๋ยวอ่ะพี่ปา อ่ะมีคนเขา แบบว่าเอ๊ะเราสรุปว่าเรายังไงใจเราอยู่มันอยู่ตรงไหนคะ
ครับผมก็ หลังจาก อี พี ที่ผ่านๆมาแล้วผมว่าเชียนก็น่าจะเติบโตขึ้นแล้วแล้วก็แบบ น่าจะใกล้เริ่มตัดสินใจได้แล้วแหละว่าเขาชอบอะไรหรือต้องการอะไร
อันนี้คือยังไม่ตัดสินใจ
ก็
ถ้าอีพียังไม่ตัดสินใจ
กำลัง ผมว่าเขาตัดสินใจแหละฮะแต่ว่าแบบ อี พี หกหน้าเป็นแบบชัดเจนมากขึ้นว่าเขาตัดสินใจแบบ
อืม
อะไรกันแน่
ส่วน อี พีเจ็ดล่ะ ถ้าอี
อี พีเจ็ด
พี หกชัดเจนแล้ว อี พี เจ็ดยังไง
โอ้ยตัดใจไม่ทันแล้วมั้งครับก็ต้องรอดูนะครับ
อ่า ที่ผ่านมาก็เหมือนที่เคยเดาๆไว้ว่ามีเพลงเกือบทุก อี พี เลย
ครับ
ครับ
อ่าเป็นยังไงบ้างคะ แต่ละคน
อ่ะพี่ไปก่อนไหม
ล่าสุดเพลง
ครับ
ล่าสุดเพลงไม่เท่าเดิมครับของผมเองเพลงชื่อน้อยอ่ะก็
เออ
เป็นเพลงสุดท้ายซึ่งตอนแรกก็แอบกดดันว่าโหเพลงเราปล่อยสุดท้ายแบบ
หมดแล้วเหรอหมดแล้วเหรอเพลงหมดแล้วเหรอ
ผมไม่ผมไม่ผมไม่ทราบเหมือนกันพี่บอสเขาก็แผนเยอะเนาะแบบเขาก็ไม่ได้เล่าให้เราฟังทุกอย่างนะจริงๆพี่อย่าเข้าใจผิด
เออ เออ เออ
เราไม่ได้ชอบกักขนาดนั้น
จริงพี่บอสสั่งมา
อืม จริงๆเราก็อยากแบ่งปันบ้างคนดูอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราก็ไม่รู้จริงๆอะไรเงี้ยครับก็
อืม ใช่
แต่ว่าเรื่องเพลงเดี่ยวของเราเรารู้สึกขอบคุณกับ feedback มากแบบว่ามันก็เป็นเพลงแรกๆของเราด้วยหลายๆคนครับผม
ครับ
ก็อ่าน feedback กันหมด
ใช่ตอนนี้ก็คือเต้นเพลงพี่นิวทุกวันจนแบบมันเป็น muscle memory ไปแล้วแบบ
ใช่ครับ
อุ๊ยแต่เพลงพี่นิวนี่คือเขาทุกคนเล่น challenge กันหมดแบบ
ระดับโลกครับ
เยอะมากเออระดับโลก world class แล้วเออ
ครับ
ชอบมาก
famous นะ famous นะเพลง
โอ้ยขอบคุณครับคือผมว่าผมต้องขอบคุณแบบทุกคนที่เขาเล่นเลยแบบเออเหมือนเขาเล่นเขามาถ่ายให้มาช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบต้องขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่แบบ
อืม ขอบคุณมากครับ
มาเล่นเพลง challenge เพลงอย่างงี้
อ่าฮะก็เรียกว่าที่ที่บอสเคยบอกว่าพวกเราต่อยอดกันเป็นแบบศิลปินต่อได้เลยก็คือพร้อมแล้ว
ถ้ามีโอกาสถ้ามีโอกาสก็อยากลองดูครับ
มีโอกาส
อ่าแต่เดี๋ยวเรามี อี พี สุดท้ายที่ดูแล้วเรามีไปขึ้นเอ่อพัชป๊อป
เขาชอบป๊อปครับ
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะอ่ะเป็นไงบ้าง เตรียมเพลงยุคใหม่หรือยุคเก่าไป
ยังไม่ได้ซ้อมเลยครับ
ยังไม่โอ้โหแล้วไปอื้อหือ
โหแล้วเผยหมดเลย
ปล่อยไปเลย
อย่าบอกเขาสิ
คือคือหมายถึงว่ามันก็จะมีเพลงที่ที่เราเคยซ้อมบ้างอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
อืม
อ่า
ก็อาจจะมีเพลงใหม่หรือเพลงเก่าหรือยังไงก็คือ ก็ต้องรอดู
ใช่ครับแต่แต่หลังยี่สิบสองเนี่ยคือเราก็กะว่าจะล็อกคิวซ้อมยาวไปเลยแล้วก็จัดโชว์แบบให้เหมือน
ใช่
พอที่จะอ่ะเทียบเคียงกับวงอื่นได้
เอาให้คุ้มกับ
อืม
ใช่
ค่าบัตรค่าบัตรที่คุณมาดู
คนที่มาดู
แบบว่า
อะไรเงี้ย
ค่าบัตร
เออ
กลัวแบบจะ spoil กันเป็นแถวเลย
กลัว spoil
ยี่สิบสอง
เออเออ
ยี่สิบสองก็คือนอกจาก อีพีสุดท้ายที่ได้ดูแล้วมีเพลง
ยังไม่รู้
พี่
ถ้า
เพลง
ถ้าถ้าเกิดแบบอยากฟังกันก็อาจจะมีเพลงให้ฟังก็ได้นะครับแต่ก็ต้องต้องรอชม
เพลงที่ปล่อยมาแล้วน่าจะได้ฟังแต่ว่ามันมีพิเศษกว่านั้นหรือเปล่า
ก็ต้องมากันนะครับวันที่สอง
แนวพี่บอสอะเนาะพี่แบบมันคาดเดาอะไร
อ่าแล้วแอบจะแอบบอก
อันนี้คือเอาจริงโยนโยนพี่บอสแล้วนะ
ไม่ค่อยได้ โยนพี่บอสเพราะว่าไม่กล้าหลุด
หลักๆกันไปหมดละ
ใช่คือเดี๋ยวนี้ต้องแบบว่าฝึกวิชาเอาตัวรอดขึ้นมา
อืม
นิดนึง
อันนี้เราประกาศไปแล้วเนอะยี่สิบสองจะคือ
ใช่ครับ
อี พี สุดท้ายขายบัตรเมื่อไหร่
ครับ พรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้ตอนเที่ยงนี้ตอนเที่ยง
พรุ่งนี้แล้วครับเที่ยงครับ
แล้วชวนนะขอขอสักคาถามาคาถากันหน่อยมา
อ่าพนมมือครับทุกคน
คาถาแล้ว
ก็ กราบเป็นเชิญพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านนะครับผม
อวยอวยพรหน่อยอวยพรหน่อยอวยพรแฟนๆที่จะรอกดบัตรหน่อย
ก็มากดบัตรพวกเราด้วยนะครับผมเราก็จะให้พรณที่นี้นะครับผมพวกเราสี่คนก็ขอให้ทุกคนได้กดบัตร จงได้เถิดนะครับผมสาธุครับ
สาธุครับมาเจอกันครับทุก
ขอบคุณมากครับ
จงได้เถิดครับ
คนพรุ่งนี้เที่ยงตรงนะครับ
จงได้เถอะครับ
จงได้เถิด Bless
โอเคโอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอับคุณมากครับ
บ
Welcome to Star Society.